อุ้ย4ดาวแล้ว ได้ไหมอ่ะ รับได้ไหม ได้60เฮ้ย <gasps> ทุกคน เรามีของที่ไม่ได้รับเต็มเลย เดี๋ยว เปิดไฟก่อนเลยกำลังจะลง ช่วงของการกาจาหรือเปล่า อุ้ยมันให้ของมาเต็มเลย เราไม่รู้ ว่าในจดหมายมันมี อุ้ยได้เซตน่ารักมาหนึ่งเซตสตรอเบอรี่ ว้าว ว้าว กดรับให้หมดทุกอย่างก่อนที่เราจะทำการเปิดกาชากันนะคะเผื่อมันเพิ่มโอกาสให้เราได้ทำการเปิดเพิ่มนะ นี่เลย เอาไหนก่อนดี60 โล โอ้โห แล้วเมื่อกี้เราหาแทบตาย เราหาแทบตายทั้งกว่าจะได้10 อัน เฮ้ย กดทีเบอร์ เฮ้ย มันเห็นลุงลุงทองทองไหม เฮ้ย ม่วงกว่าเมื่อกี้นะ ก่อนหน้านี้มันฟ้าเลยหรือเปล่า อุ้ย ได้มา2 เศษของชุดเมดแล้ว เฮ้ย มันรายเหมือนกันด้วยนะเมื่อกี้ อุ้ย อ้าว คืออันนี้เวลาได้ทีมันได้เป็นเศษหรอ มันไม่ได้ทั้งเซตเลยหรอ เอ้า แปลว่า เราก็ได้ สีทองแล้วหนึ่งหรือเปล่า <gasps> ไปเลย อ่ะ อันนี้เราไม่เห็นทองทอง ใช่ไหม อ่ะ ฟ้า ฟ้าก็ไม่ต้องดูมันเลย อ้าว แล้วพี่จะให้หนูกดสกิปเพื่อแล้วมันกดไม่ได้ ได้อันซ้ำมาด้วยนะ นี่มันทองทองเห็นไหมทองทอง มันต้องได้ทอง ก็ม่วงอยู่อะ คือถ้าเป็นทางเซตมันจะเป็นสีทองสีแดงอะไรอย่างนี้เลยไหม เฮ้ย ชุดนี้น่าจะดีนะ ใส่ นี่ไง ชิ้นส่วนของชุด เวฟ นี่ได้ซ้ำประมาณ8 ล้านอันแล้ว อีก30โล อ่ะ อันนี้กิบกิบ อันนี้กิบ กิบกิบกิบ กิบก็ไม่ต้องไปดูมัน แต่ชุดเมดน่ารักอยู่ นี่ไง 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 เฮ้ย ทำไมอันนี้มันดูเจิดจรัสกว่าปะ มันดูมีสายลุงข้ามผ่านสองเรา โอ้ ได้ขา ยังดีที่ ชุดหน้าตู้มันไม่ออกซ้ำมาดิ ขอไม่ออกซ้ำได้ไหมล่ะ อุ๊ย 10 โลสุดท้ายแล้วขอลุงลุงเนี่ยมันจะสลับกัน อันนี้มันเกลือ ใครจะดูก็ดูเลย ไหนๆมันได้อะไรอีก นอกจากแต่งตัวเราสามารถ แต่งหน้าให้น้องได้ด้วยเหรอ โอ้มันเลือกเหรอ มันเลือกเหรอ เดี๋ยว เราค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ทีนี้ ฉันต้องได้ชุดอันนี้ให้ได้เลย มันชุดพลังหญิงมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันคนละชุดกับที่เราใส่อยู่ใช่ไหม ใช่ ดูดิ ฉันต้องได้ชุดนี้ให้ได้เลย บรรดาพวกนี้ไม่มีอะไรสู้ได้แล้วไหม ดูอีกทีนึง โอ้โห แต่อันนี้ก็อลังว่ะ แต่มันเหมือนแบบจับท้องตอน คลอดลูกอะ เอานี้ดีกว่า ไปเลย หุ้ย เมื่อกี้มันให้เลือก ที่เราอยากให้มันออกหรือเปล่า อย่างนี้ฟ้าชัวร์ๆเลย 10 โล ฉัน นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ว่าอยากได้อะไรหรอ อยากได้ปีกดิครับ ปีกอันนี้คือส่วนไหน เฮ้ย อย่างน้อยก็ต้องได้ปีกไม่ก็ชุดวะ เอาปีกแล้วกันมันดู โอ้มันออกมาเป็นเศษว่ะ อุบาทจัด อุบาทจัด ได้อีกประมาณ2 โล 20 โล ไปดี เอาตกใจ ไปเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกลือ อุ๊ย ม่วงอยู่นะ มันม่วงอยู่นะ รองเท้า เดี๋ยวอยากได้อะไรครับ อยากได้ปีกครับผม เอารองเท้ามาใส่หน้ามันสิ แน่นอนว่าก็สามารถแบบ <gasps> สวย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  โอ้โห เซ็ตเมคอัพอย่างนี้สวยอ่ะ เราจะตบมือกันอีกสักเท่าไหร่กัน แต่ที่แน่ๆไปครับ อุ้ยได้อีกโล ได้อีก10โลด้วยเหรอ อุ้ยอันนี้มันแดงๆหรือเปล่า แดงๆ แดงๆ ฟ้าปีเลย อุ้ย น่ารักอยู่นะ นอกนั้นก็คือซ้ำหมด โห ถ้า ขอปีกได้ไหมล่ะ ขอเนี่ย 30 โลแล้วได้ปีกเลย นะ นะ นางฟ้าอวยพร อุ๊ย มันลุงลุงเปล่า ลุงลุง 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 จะให้เราเลือกทำไมในเมื่อมันก็ไม่ออกอย่างที่เราเลือก อ่ะ ไม่แย่ ค่อนข้างดี โดยเฉพาะอันเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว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  เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราต้องทำการแต่งตัว อุ๊ย อะไรเอ่ย มันให้อะไรมาอีกหรือเปล่า ก็ไม่มี โมโม่ เธอจะใส่ชุดเสือให้ได้เลยใช่ไหม อุ๊ย น่ารัก น่ารัก อันเนี้ย ตลก อันนี้ยังไงก็ไม่รู้ดูไม่เข้า ทำการนะครับ เปลี่ยนชุดก่อนที่เราจะจากกัน ทีนี้ เราจะไป กล่อง อุปกรณ์เรายังไงเอ่ย อันนี้เหรอ กล่องเราอะกล่องอยู่ไหน กล่อง ไหนกล่องเราอะเพื่อน กดมั่วตัวหมดแล้วนะ นี่ไง backpack โอเค นี่ เอาเซตไหนดีอ่ะ ไหนดูดิ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อุ้ย เราต้องเอาเซตให้มันเข้ากับนี่เราป่ะ เออ นี่ มาสคาร่า อันนี้คอนแทคเลนส์ ปาก แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อายแชโดว์ เอาก็อายแชโดว์ อ๋อมีสองแบบเหรอ อ๋อ นี่คิ้ว คิ้ว คิ้ว เดี๋ยวเราเลือกอันนี้ก่อน เพราะว่า อันนี้มันมีแค่เซตเดียว อุ้ย ก็ต้องตาเพราะว่าน่ารักมาก อ่ะ ทีนี้เราได้มาแล้ว ทีนี้เรารู้แล้วไง โอเค เรามี eye shadow เอ้ย contact lens กับ อันนั้นแหละ เอ้ย เราต้องเลือกเซตตามชุดเราไหมอ่ะ มันบวกอะไรเหมือนกันปะ เอาคิ้วคนนี้แล้วกัน แล้วก็ มี3อันใช่ไหม พอดีเลย ไป คิ้ว มันต่างกันยังไงอะ แต่จริงๆชอบสีนี้มากกว่า โอเค ไม่ต่าง อันนี้ ไป คิ้ว มาแล้วครับคิ้ว เซ็กซี่ มันต้องเอาให้เซตธีมเดียวกันไปเลย เลนส์เรามีแล้ว เอานี่ลิปก่อน เพราะเมื่อกี้เรายังไม่มีลิป โอ้ อันท้าย ก็คือ ขนตาปลอม มาสคาร่าเรา เย้ ครบแล้ว ไหน ได้เวลาเสริมสวยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ใส่เข้าไปให้มันครบๆ ได้เวลาแต่งตัวกันฉบับสาวน้อย ขอล้างเลยได้ไหมนี่ล้างไหม อุ้ย ต้องอย่างนี้ป่ะ นี่ อันนี้ นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูเซตนี้กัน ก็น่ารัก เรามาเริ่มด้วยการใส่ทรงผมก่อน ทรงผม หรือว่าทรงผมนี้ดูดีสุด อันนี้ไม่เหมือนnikkiอ่ะ ฉันเอาทรงผมนี้แหละ ทรงผมนี้แหละ ชุดถ้าจะยากแต่งหน้าก่อนละกัน <gasps> น่ารักที่สุด ที่สุด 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 อุ้ย ต้องสีธีมสีแดงนะครับผม อุ้ยมัน เดี๋ยวนะ มันงงอยู่นะ เอาใหม่ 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 อ๋อ มันสามารถสโครลกับตรงนี้ได้ โอเค อันนี้เราเลือกใส่ไปยัง โอ้ yes ไปมาคิ้วเดิมดีกว่า เพราะมันสีแดง นี่ ตาต้องสีนี้ แล้วก็มีขนตาหน่อย ปากใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ อุ๊ย สีนี้ก็สวยนะ นี่จะขาวไปนะสิ อุ้ย สวยอยู่นะ พออย่างเงี้ย เราต้องใส่อุปกรณ์ที่เป็นสีแดงที่เราได้มาใดๆทั้งสิ้นหาก่อน เราได้อะไรบ้างอ่ะ อันนี้ปะ อ่ะ ใส่แล้ว รองเท้า พันกันเข้าให้ เปลี่ยนวะ หรือว่าอันนี้ดีวะ ไม่สวย เนี่ยแหละ ว้าว รสแมนเตน อุ้ย เรามี2อันเลยเหรอ ต้องอันนี้ ต้องอันนี้ ยังไงก็ต้องอันนี้ หมวกมีไหม อุ้ย อันนี้ดีกว่า สาบานนี่ ชุดอยู่กับบ้าน สาบานนี่ชุดอยู่กับบ้าน ใส่สีแดงสิ ไม่ค่อยเข้าเนาะ นี่แหละ เราต้องใส่จิวให้ครบทุกอย่าง ไม่ได้ ไม่ได้ เว้นไว้อย่างหนึ่งแล้วกัน อุ้ย กดผิดครับ ถึงไหนแล้วล่ะ รองเท้าไปแล้ว กระเป๋า อ๋อ accessory โอเค โอเค แป๊บนึง นาฬิกาเราไม่เอาใช่ไหม แล้วเนี่ย อุ้ย เราก็ต้องเอาสร้อยออกก่อน ใส่ choker ดีกว่า มันสีไม่เข้าอ่ะ แต่มันสวย มันน่ารัก เอาอันนี้แหละ เพราะมันน่ารัก พี่ ถ้าอยู่นะจะว่าไป อย่างเท่ เอาออกก็ได้ เดี๋ยวคนด่า มีติดโบตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นด้วยอ่ะ แย่ละ อ c เซสซอรี่เยอะเกิน แล้วเราเป็นพวกชอบอ c เซสซอรี่ซะด้วยสิ ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเลย เอาออกไปซะ แหวนไม่มีเลยเหรอ ถือกระทาก็ได้ เอาน้องคนนี้มาดีไหมน่ารักอ่ะ แล้วนี่อะไรอีกอ่ะ โอ้โห มีเอฟเฟกต์เยอะมาก ได้อยู่นะ เหลือแค่เสื้อ ชุด อะไรชุดธรรมดาก็ไม่ได้ป่ะ นี่มันชุดธรรมดา ธรรมดา เอวต่ำซะด้วย สวยอยู่นะ แต่มันต้องชุดเวอร์ว่ะ อุ้ย นางฟ้า แอร์โฮสเตส อันนี้มันก็น่ารักแต่มันจะเลอะเทอะไป ได้แล้วว่ะ ยังไงก็ต้องอันนี้เหมือน Magical Girl เลย สวย Magical Girl ลองดูทรงผมอื่นก่อน ไม่ อันนี้แหละ อันนี้แหละ โคตรสวยเลยอะใครแต่งตัวให้ โชว์ตัวหน่อยสิน้อง มาดูโมโม่ ช่างมัน ไม่ใช่ ได้ปลดกับร่างเดิม พอเปลี่ยนชุดนี้ก็คือไม่ได้เลยนะ Oh my god look at her กด P เพื่อถ่ายรูป อุ้ยน่ารักมาก ขออนุญาตทำท่า มือนี่เป็นไรถือแล้วก็คือวางไม่ได้เลยเหรอ ซูมไปกว่านี้ได้ไหมอ่ะ เออ อุ้ยนี่หล่อนน่ารักเกิน ต้องไฟอย่างนี้ Aperture Aperture นิ้วก้อยเป็นอะไรเอ่ย สวย สวย ฉันต้องเซฟกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ สวยมาก เลิศที่สุด เราดูวิวข้างหลังดิ ดี เยี่ยม ชอบ ดี สวย ตัวแม่ ตัวมัม ตัวมันดา ตัวให้หนมบุตร